สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนในหน่วย รู้จักเครื่องเล่นกันค่ะ ในกิจกรรมสร้างสรรค์ค่ะ ในเรื่องการตัดปะภาพเครื่องเล่นและวาดภาพเพิ่มเติมนะคะเด็กๆ เราไปดูกันก่อนนะคะว่าอุปกรณ์มีอะไรกันบ้างค่ะ กระดาษ เอ สี่ ค่ะ ฝานะคะ ฝาที่เด็กๆหาได้ที่บ้านอาจจะเป็นฝาน้ำหรือฝาฝากล่องเล็กๆนะคะ กาวค่ะ ดินสอค่ะ สีเทียนค่ะ แล้วก็กระดาษสีต่างๆค่ะ แล้วก็กรรไกรค่ะเด็กๆ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูวิธีการทำกันนะคะ วิธีการทำนะคะ ให้เด็กๆนำฝาน้ำหรือฝา กล่องที่บ้านนะคะ ให้เด็กๆวาดเป็นวงกลมในลักษณะแบบนี้นะคะ วาดเป็นวงกลมนะคะ พอวาดเสร็จแล้ว เดี๋ยวให้เด็กๆให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยตัดนะคะ แล้วก็ใช้กระดาษอีกสีนึงค่ะ ขีดเป็นเส้นเล็กๆนะคะเด็กๆ ขีดเป็นเส้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ขีดประมาณ สองถึงสาม เส้นค่ะ แล้วก็เด็กๆก็ตัดนะคะ หรือเด็กๆอาจจะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยตัดให้ก็ได้นะคะเด็กๆ เสร็จแล้ว เมื่อเด็กๆตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ของคุณครูคุณครูก็ได้ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมทั้งกลับพร้อมทั้งวงกลมนะคะ เสร็จแล้วให้นำกระดาษ เอ สี่ ค่ะ เด็กๆ อ่า เสร็จแล้ว เมื่อเด็กๆตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เด็กๆนำภาพวงกลมที่เด็กๆตัดเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ ให้แล้วก็เป็นเส้นอย่างนี้นะคะ เป็นเส้นอีก เป็นเส้น ให้เด็กทากาวก่อนนะคะ ทากาวนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเครื่องเล่นที่คุณครูจะทำต่อไปนี้ คืออะไรนะคะเด็กๆ อ่า เด็กๆใช้เส้นนะคะ วางลงไปเลยค่ะ ถ้าเส้นนั้นยาวเกินไปนะคะ เราตัดออกนะคะเด็กๆ อ่า ตัดออกเลยค่ะ เส้นที่หนึ่งนะคะ แล้วก็เส้นที่สองค่ะเด็กๆ แล้วก็เด็กๆแปะลงไปเลยนะคะ แปะลงไปเลยค่ะ ถ้ามันยาวเกินเด็กๆก็ตัดนะคะ ตัดให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆนำวงกลมนะคะ นำวงกลมนะคะ แปะลงไปเลยค่ะ ลงไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า คืออะไรนะคะ เครื่องเล่นชนิดนี้ที่ครูทำไม่รู้เด็กๆจะชอบหรือเปล่า แล้วก็กดลงไปเลยค่ะ อืม เด็กๆว่าคืออะไรเอ่ย อ่า เสร็จแล้วเราก็ใช้สีนะคะ วาดตกแต่งเพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะ แล้วเราก็วาดเพิ่มเติมนะคะ อ่าครูวาดแล้วนะคะ เด็กๆว่านี่คืออะไรเอ่ย เคยนั่งไหม อ่า อันนี้คือ อะไรเอ่ย เด็กๆว่า มีประตูด้วยนะคะเด็กๆ ก็จะวาดตรงนี้นะคะ มีเสานิดนึง อ่าค่ะ อันนี้คือชิ้นงานของคุณครูนะคะ อันนี้คือ อ่า แล้วก็มันก็จะหมุนในลักษณะอย่างนี้นะคะ อ่า จะหมุนอย่างนี้ อันนี้คือชิงช้าที่เขามีในงานวัดนะคะ เขาเรียกว่าชิงช้าสวรรค์ค่ะ มันก็จะหมุนเป็นวงกลมนะคะ สำหรับกิจกรรมนี้ก็จะช่วยส่งเสริมให้เด็กๆได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์และใช้กล้ามเนื้อมือกับตาให้สัมพันธ์กันค่ะ แล้วก็คุณครูก็ขอฝากชิ้นงานนี้ให้เด็กๆทำเสร็จแล้วส่งให้คุณครูดูบ้างนะคะ แล้วเราค่อยเจอกันใหม่ในกิจกรรมหน้าค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ